มากินมะนมน้อย เพราะเห็นเขาบ่แม็กเพิ่นกินมะนมเนี่ยพี่น้อง เฮาเห็นห้างต่อ บ่แม็กกับบ่รถว้าวอัน บ่แม็กกับบ่พงว้าวอันห้างต่อผู้ซื้อ เอ้ย ห้างต่อนอนเว้นบ่
ต่อนอนเว้น
อัน
มาดอก
หมานได้บ่นี่
ได้อยู่หาทานนะเนาะ
มาบ่ โอ้ย นั่นแม่มันออกมาแล้วสุ
เอามือเตาะดูหั่นนะ
โอ้ แม็ก โอ้ แม่มันออก
เอามือเตาะลงมาดู
เนี่ย ทุกคน จูดมาแล้วแม็ก เพิ่นจูดออกมา คุลงตะพุ่นทองลายแล้วแม็ก
แม่เป็นไงตายนี่
ทักทายสบายดี FC เมิดสุขุสุคนเด้อ ทักทายสบายดียามเที่ยงๆ พี่น้อง ตอนนี้อันซุมข้อยกะจะไปอันต่อยไข่มดไห้กับสะแป้ง มื้อนี้แบ่งไปสามกลุ่ม เขาบ่แม็กเพิ่นก็จะไปหายามกลับแน่ แล้วก็ซุมเขาในพันปลาซิวกับอันนั้นก็ เขาบอละมอนเพิ่นก็จะไปอันสะป่าพี่น้อง ซุมข้อยก็สิไปอัน ซุมข้อยกับสะแป้งไปต่อยไข่มดไห้ มาแกงเสื้อผ้า ซุมเพิ่นละบ่ละอันเพิ่นละได้ ซุมข้อยก็จักได้บ่ได้ไปเสี่ยงเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเข้าป่านี่ยังบ่ได้เคยต่อยมดไห้จักเทื่อ ลิงขึ้นกกไม้ <laughs> ลิงขึ้นเอากระเล่น
นี่
กระเล่นติดกกไม้ขึ้นเอา เบิ่งแน่กกไม้น่ะกองแนบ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 อยู่ มีเห็น ว่ามีเห็นเขากระเล่น ตอนนี้เขาทีมงานเขาสะฟองกับเขาบาละมอนแล้วก็ตะพานปลาซิว ไปซะป่าบ่ ไปซะป่า เขาสะพอนแล้วก็ตะพานแน่ ตอนนี้ข้อยกำลังไปพี่น้องกับสะแป้งนี่มีผาแล้วก็กับกระสอบ กระสอบแน่บ่แป้ง
มีกระสอบแน่
เพราะว่าเฮาต่อยอยู่บ้าน เฮาเอากระโตกหรือว่าดงพัดพี่น้อง แบบเฮาเคาะมดไห้เสื้อละแม่มันออกแล้วมันสบาย มันเหลือแต่ไข่มัน อันนี้เฮามีได้ถืออันกระโตกมาละ มีแต่กระซ้ำ เอากระซ้ำ คันมันไต่ออกแล้วก็เอาไข่มันเสื้อกระเป๋านี่แหละไปเคาะเสื้อห้างไม้แบบนี้นะ เดี๋ยวพาสาวแป้งไป มันอันเพิ่นอันบ่เคยจักเทื่อสาวแป้งนะ
ยังบ่ทันเคยอันต่อยจักเทื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำเดียวพี่น้อง
ยังบ่เคยต่อยมดไห้เพิ่นว่า ค่อยเสือว่าแล้วเกิดหึงละ พี่เหลือก็เฮ็ดไปหมด <laughs> เป็นอะไรแป้งหนังกระป๋อกละเมยแล้วบ่
ฮ้อนทอง
ฮ้อนทอง เอ้า คือ
นี่อันคุยแจ่ว
คุยแจ่ว
คุยแจ่วกินกับอันมาโฮโลนพี่น้องเอ้ย
เลยฮ้อนทอง
ฮ้อนทอง
คุยอีกว่า
นางฮ้อนทอง
นางจะพักละดีบ่
นางจะพักละดี
ยังมีฮอดมองอันต่อยไห้ไข่มดไห้อยู่ เพราะว่ามดไห้อยู่แถวทางเฮามาพุ้นพี่น้อง สะแป้งไปจะพักสองเทื่อละ เป็นตาได้อยู่บ่ในเรือบุ เขาบ่พงก็มา มาตานั้นบ่ มาตะฮือกลับ ยังได้ฮือ ยังได้ฮอด
อย่าไปใช่ไหม
เอาต่อย ต่อยมันให้น้ำ
ไปต่อย
ทำให้น้ำ
นี่
ไปซะ
ได้หมู่นำละบัดนี้ ได้หมู่บักได้ <laughs> ห่างมดไห่มันคือห่างมดแดงค่ะจักมีหรือบ่ล่ะแม่ มีบ่แม่
นี่
มี แถวบ้านเขาเดือน4เดือน5นี่ไข่โขมาเลยได้แหงมดไห่กะ นี่สิจักมีหรือบ่แล้วขี้งอเด้ขี้งอมีได้กินเด้เนาะ ก็ห่างมันสูงขนาดแต่กกมันน้อยนะพงขึ้นตัด มีใครอยู่ห่างในยันมันมี <laughs> มาใครแน่นอนเนาะ
มีอยู่ว่าสิสอน
นี่อยู่กับแม็กขึ้นไปตอกไปเอาอันนี้ออก นี่อันเคาะนะ
เออก็เคาะไม้มันให้มันนั่นเนาะ
เออเคาะไม้เต็ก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 อ๋อ
มันตกอ้อ
อันนี้คือ ขึ้นตัดไม้ละ
ตัดเอาไปเลย
เคยทั้งหมดบัด
มีคนบอลจับ ใจยาก
เราก็เห็นไปหันเป็นให้
หาเคยเห็นเดียว
ลุ้น
เคยเห็นก็มาเบิ้ง
ยืนเบิ่ง
พ่อยังยืนเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้นะไม่เคยเห็น
เขาพงเพนเอาไม้ละหังมาจัก ได้จักไข่จักเผื่อมันบีค่อยไข่เนาะ ไข่มันบีค่อยตึงบีค่อยลาย
วงเพิ่นบักไหมล่ะ มีบ่
เป็นตะไคร่อยู่บ่
มีอยู่แต่
เคาะด้วย
ไข่มีมากเลยนะ
โอ้
ตัว
มีได้
นี้ดอก
มันเป็นบางห้างเนาะ
แม่หรือไข่ตก
แม่นละ
แม่มันแน่ไข่มันก็มี
ไข่ก็มี
ผ้าอี
มาทางนี้เนาะ
ถือว่ามาได้ทางนี้นะ
โอ้ย
ครบแล้วบ่ ไข่ตึงนี่กูแซวๆลง <laughs> คันเห็น
มีหมด ออกอยู่ไว้นะ
น่ะสุเจ้าไข่ไก่ป่านี่สามหน่วย เมื่อกี้นี่ย้างมายังมีบินอยู่ มันกลายไปพอเห็นไก่ป่าบินปลื้อขึ้นมาเบิ่งสิไข่มันพักไข่อยู่นี่ นี่แม่มดไห้เฮาก็ได้ แม่มันยังอันนั้นอยู่คันอันอยู่เฮากระโตกที่มันไต่อ้อหงายพี่น้องเพราะว่ามันตื้นอันนี้ก็ซ่ามันเลิกแน่มันไต่อ้อหยะแน่ เดี๋ยวเขาบักมาอีกจะเคาะเอาอีก ห้างนี้ก็พี่น้องซ่อมเบิ่งมันละไข่บ่ห้างนี้ก็ได้ ไข่เฮาอีกแค่นี้แล้วไข่ก็ไข่น้อยคัน อยู่แถวบ้านน่ะไข่หลายหลายนะ
เกิด
มีอยู่เลยเนาะ
ไข่ง่ายเลยนะ
คู่เยอะๆอยู่
ห้องที่สี่
กูแต่ผายเนี่ย
พี่อุรันหินบ่ นี่
มาอยู่นะ
เป็นทางอ้อมไปโอ้โห
เปลี่ยนเดียว ได้แล้วแป้ง เปลี่ยนบุพงพี่น้อง เพิ่นคัดแหนแบบอันเฮาต่อยน้อยนึงก็เฮาก็พัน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 แบบนี้ บัดอัน ตอนมาชมมันมีคือเดียวจ้าจ้าแล้วเลย แล้วเลย <laughs> อันนี้เพิ่นต้องเจาะอีก ไข่มันกองกองอยู่ล่ะ แม่งขี้ทุกขี้ยะนี่ก็หลายอันนี้
เฮ้มา
นี่นะวะ
ขูลงไป
คุลงทั้งห้าง เนี่ยพี่น้อง เฮาเห็นห้างต่อ บ่แม็กกับบ่รถว้าวอันบ่แม็กกับบ่พงว้าวอันห้างต่อผู้ซื้อเอ้ยห้างต่อนอนเว้นบ่
ตัวนั้นเว้น
อัน
มาดอก
หมานได้บ่นี่
ได้อยู่หาทานนะเนาะ
มาบ่โอ้ยนั่นแม่มันออกมาแล้วสุ
เอามือเตาะดูฮะนะ
โอ้แม็กโอ้แม่มันออก
เอามือเตาะลงมือดู
แล้วก็อันเห็นไก่ป่าไข่ไก่ป่าเนี่ยก็เห็นห้างต่อเนี่ยกายมาว่ามากินมันนมน้อยน้ำเข่า เมยเนี่ยฮะมากินมันนมน้อยเห็นต่อ
เห็นน้องโซลิตา
นะมะนมน้อย มากินมะนมน้อย เพราะ เห็นเขาว่าแม็กเพิ่งกินมะนมน้อย เขาย้ำมากินมะนมน้อยกายมา จะตามฮอดห้างต่อ ตอนนี้เฮากับสแป้งกับผ้าเดียวท่าอันเขาบ่แม็กกับบ่าวพงอัน
ไปหากับไพ่
ไปเอาไปหากับไผ่นะแม่งเนี่ยตอมหมูหาเจอก็ไม่ได้เนาะแป้ง
จักแม่งเผื่อพี่น้องหมื่นหูหมื่นตาจะไม่ได้นะ
ตอมอลีตอมอลอ อันเพิ่นเมื่อเอากับไผ่มาอันจูดนั่งห้างต่อพี่น้องเอ้ยจูดห้างต่อเพราะว่าเห็นห้างต่อนอนเว้นเมื่อกี้นี้อย่ามากินมันนมน้อยน้ำขาวผัด
เห็นทางต่อสาวสอน
เห็นห้างต่อ
สาวสอนเพิ่นเห็นนะสาวสอนเพิ่นตาดีใช่ไหม
ตาดี
ตาลังยัดเส้นสอบอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะเผือตัด
ตาลังยัดเส้นก็ชอบมือเขาพื้ออยู่ตะบอกนะ
รอทางหมดเนาะ เอาซ่อนเอาแล้วล่ะ
กำลังพี่น้อง ผมปงกับแม็กเพิ่น
นะ
คอยจะเต็มแลสนะคอย
ลงมือวันนี้พี่น้อง
เลยเรียบร้อยละมีได้อยู่น้ำเดียวตรงนี้ เปลี่ยนไปจุดเตาะกู
โอ้ย
ลุกลุก
เนี่ยทุกคนจูดมาแล้วแม็กเพิ่นจูดออกมาคูลงตะพุ่นทองลายแล้วแม็ก
แม่เป็นยังตายนี่
นั่นนี่กับมะได้เป็นไง ขาวๆอยู่นั่นนี่แล้วจากทานแม็กนี่
เจ็ดทาน
เจ็ดทาน
มีแต่ทานมามะถูกมั้ย
ทานมามะทั้งหมดเนาะ จนไหม้ ไผ่แห้งโพด
ถ้ามีไม้เนี่ยได้หลายกว่านี้
เออคนนี้ไหม้ที่ได้หลายกองกองอยู่พุ่นกะมันอันมันคู
งานนะเพิ่นถือได้ไปเลยนะเพิ่นที่มาไปนะซอยมัน
เฮิงมุนไห้เฮากะ
ต่อ
นี่มุนไห้เฮากะได้นั่งต่ออีได้ไข่ไก่อีน้องแป้ง
ได้หลายได้
มานคักเลยมื้อนี้
หมาน
ชาวแป้งว้าวอยู่ไปกับชาวชอนนะมาน ว้าวละบีเซอร์ คนมันมาน <laughs> ควายขี้เหยาหางผู้เดียว พอเดียวกลับบอดแล้วพี่น้องบัดนี้ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนซ่อมเบิ่งว่าเพิ่นได้มาบ่ป่าเขาตะพานเพิ่นไปซะป่านะ เขามาฮอตมอนแล้วพี่น้องเฮาก็จะปิดแบบเสื้อกระสอบแบบนี้เนาะ
บ่พระนี่เป็น
ปิดเสื้อกระสอบแบบขี้โต๊ะเขาไปฮอดแล้วเขาจะถามได้เพิ่นแน่ได้เพิ่นแน่เฮาขี้โต๊ะว่าได้แต่หมดให้พี่น้อง
ฮะ
แล้วเนาะพักผ่อนได้อารมณ์เนาะ
โอ้จะได้นอน
เฮ็ดกินเพิ่นนะกินส้ม
ที่เลือกป่านะ
ต้มป่าได้หลายบ่
ได้หลายเติบ
ของแท้นะของแท้นะ
โอ้ยจุค่อยได้แต่หมดให้ได้บ่ปลาใช่เลยปลานะ
นี่มดให้นะ
ฮะพูนมดให้
อันนี้
นี่มดให้มดให้
อันนี้ก็ของแท้นี่
ทั้งป่า
สิเลอปลานั่น
ทั้งแมงดา
สิเลอ
เห็นว่าคนแท้ได้ฮอดนานนอน
เอาตกกี้
อยู่เซอ
เอาไปกินน้ำเดียว กินแล้วไข่มันได้
คนกินสองคน
นะเบี้ยกินก็เบี้ยกินนะ
มีเฮากิน มีเฮากินน้ำนี่นะ
บ่ไก่ไก่ป้านั่น
อันนี้นะ
ไก่ไก่ป้า
ไข่ถ้าจะไข่
เข้าใจป่ะ
เดี๋ยวก็ป้าไปกินน้ำเดียวว่า
ใหญ่กว่านี้นะเริ่มมันอันนั้นแล้วเนาะ ไปเลย
แสดง
โอ้ยพูดเอา
เปิดโต
เก็บเอาบ่
คนมาเนาะไปจะได้ไก่
ต่อก็ได้ใกล้ๆก็ได้
คนมาน
ใกล้ๆก็ได้มันให้ก็
เอาเป็นไหมอีกอ่ะ
ไก่ป่านะกะอันนั้นไดเฮาเยียบแล้วยังบิน
ก็
ฮู้บิได้ได้แต่ไข่มัน
ได้แต่ไข่มันสามน้อย
จูคือเอาไข่มัน
ฮะ
จูคือเอา
โดนเยอะ
เอ็ด
สาน้ำซาง ทุกคนมาก็จะกินน้ำแห้งอะไรพี่น้อง เดี๋ยวไปเยี่ยมกระยางเพิ่น เพิ่นไปสาปลาได้ปลาคือเดี๋ยวนี้ เนื้อได้ปลากังได้หลายเติบนึงกะ ปลาคอกังทั้งหมดเนาะ
ใส่แน่นอนบาทนี้กินได้
หอยกับกี้ก็มีแมงดาพี่น้อง เฮ็ดแจ่วแมงดากินได้เรื่องว่าแซ่บ ปลาคอกังหลายเลย ตอนนี้กำลังอัน
ทานน้อยกับตัวน้อย
แกะนางต่อพี่น้อง
โอ้ย ถ่ายเอ็ดมาเนาะ ได้แล้วเอ็ดตัดขยะเนาะ
ยัง นี่พี่น้อง มะเท่าใดนี่ ปลูปลูอยู่
โอ้ คักอันนี้นะ ปลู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 เอามา
อ้าว กับมะเนาะ มันหลายกับว่ามะ มีแม่นดอกมะเผือกมะส้มไปเลยเจ้อ
อย่ามาคือมะม่วงนี่อยู่แล้ว
บ่ได้เนาะแปง มะนะคือมันหลายนี่ วิธีแกะ เขาแกะอันนี้ออกแล้วก็เคาะเอา
เดี๋ยวตาตั้งแกะนางต่อ กินไปน้ำหัวหน้าไปซิว แกะเจอกระซ่ากินพร้อม ซิม ซิม
ค่อยมาแกะนางต่อเข้ามานี่
แปงเคาะ พลึกพลึกพลึกลงเนาะแปง
พลาบพลาบ
ตาผ่านได้จากอันละ
ได้อันนึงก็ได้หมดละเด้
น้อยๆ นึงเล็บบิมีนะ
นี่บ่ทานใหญ่นี่พวกยังไม่เอานะคะ ไม่มีเล็บนะบ่ กดแล้วก็ดับเลย กดบันทึก
ซิมก่อนเฉพาะเลย ซิมนั่งมัน
กดบันทึกไว้แล้วบ่
แซ่บได้มัน
ฮะ ได้เลย
เออ
เอ็ดกิโลชอบก็
สูตรนั้นมัน
เดี๋ยวแกะเอาหมดแล้วก็ข้อเต้นละพลาพลา
เรียบร้อย อ่ะ
ได้ได้เลย
หน้าจอโทรศัพท์
ตัวนี้เอามาพี่ได้ มาถ่ายพี่ เอาเอาใหม่
เอ้า บุ๋มน้ำมันนี่เนาะ
หนึ่ง สอง สาม
ยังไม่หมดนะ
เดี๋ยวมันจะเห็นนะ
เดี๋ยวมาล้างก็เดี๋ยวเก็บมันอันนี้กันเนาะ
เดี๋ยวว่า
วิธีเอาต่อออก
นี่ก็ค่อยจะได้
เอานางต่อ
ได้แย้งไว้
เห็นชุด
เออ มันอะไร
พี่น้อง ได้บักหลายๆ หนึ่ง
เออ ชูเฮ็ดจะดี มุนงามมักเท่าใดใด
อันนี้บ่
เออ บ่แรงอันใด
แกงพี่น้อง เพิ่นว่าจะแกง
เอานี่ เอาไหนอะ รู้ขึ้นมา
นี่บัดนี้สะพรเพิ่นมาล้างพี่น้อง
มันแตะเนาะเป็นขาวๆอยู่นี่
เอ๊ะน้ำนมบ่
เลอดำก็ดอนนี่นะอันนั้นมันน้ำมอง
ขี้ไฟขี้เผาไฟ
มีเป็นเพื่อนเฮางัดแล้วเนาะ
โอ้ยเฮาล้างมันยังก็ออกเฮาเลอะเอาอันนี้มันเผยๆออกทางเทิงพูดเด้
ที่มันเกาะนี่
ไข่มันให้นะ
หาจากบ้านด้วย
ได้น้อยนึงเนาะได้นางต่อแล้วก็ <coughs> ได้นางต่อแล้วย่าผมไข่มดไห้นะ
เว้าอีแม่พอกดเว้าอีด้วย
หานี่ด้วยด้วยหานี่มาดึง
โยกมันหันบ่
หันได้ไหมหันได้พักอีกมาดึง
ย่านอก
หันทอด
เด้โยกคำพามันหันมากะหันละคันมีพามันหัน
อะไร
ตอนนี้เฮามาตามมาคิดพี่น้องตามมาคิดจะแกงนางต่อสะพรเพิ่นแกงอยู่
ปืนมานั่นน่ะมันจะได้ยิง มึงเอาโคกไปละเลย
เฮาซื้อข้าวเบอร์อีกตามพร้อมเดียวมันแล้ว แกงนางต่อเฮาต้องซื้อข้าวเบอร์เลย
อาหารที่หายากที่สุด
เฮิงๆพบเท่านึงนางต่อทางต่อด้ามดีไม่ได้กินค่ะมีโชคดีอรีอโล
ปีนึงได้กินบ่ เป็นสายมาฟังกัน
น้ำขบวนน้อยนี่พูดไปก่อนเออเกิดน้ำลายๆบ่น้ำลาย
ลายโลด
ๆชื่อลายโลด
ลูกน้ำลูก
เชื่อบ่พักอีกทุกคนเลย
มันตัดออกหมดเลยอยู่ได้แล้ว
แกงนางต่อเขาเป็นแต่แสบกระบาดนี่แกงเฮากับพี่น้องแกงนางต่อเฮากระซาบลาบนี่กำลังพดกำลังเดือดพี่น้อง
ลาบดิ
ยกหม้อนะฮ้อนจ้า
ยกสดเลยนะ
โอ้ยแม่ว่าตักแกงเยอะตักมืดคลั่มทำแค่ย่ามันเฮ
ไม่ได้หรอกนั่ง
สองตัวเดียวทุกคนเลย
โบถ่ายเดี๋ยวจะถ่าย
มา กินข้าวเดียวทุกคนเลย
นี่ว่า
อันนี้
โอ้คนหนังเป็นตะหยากตลอดเลย
มาพี่น้องกินแล้วได้ปะเนี่ย
โอ้ย
ตัวนี้อยู่ว่า
นี่อันกินฮอกอันแซ่บมันนะ
นางต่อ
อย่างที่พ่อมา
ยันเสียดายแต่ข้าวน้อยอยู่
รถประตูหน้าเท่านะ
มอ
ว้าวเนาะ โบกหลายด้วยค่ะไม่เอามา
เอามามาล่ะเอานี่ยังทิศนึง
เขาเย็นจังเลย
อยู่ข้าวเฮาน้ำเย็น
ที่เขาเย็น
เราอยากมากก็ได้
น่าจะเป็นที่ อ๋อที่แซ่บเลยนะ
ทุเอฟซีก็แล้วเขาเยอะ
คำแซ่บเนาะ
ทาง พอจะเยอะเป็นทั้งนั้น พอกินหลังใช่ไหม
สภาที่มือนะ สภาที่ มันจะรสชาติ มัน
ลุกจะได้ปะ
เออจะเอามาเป็นเลยค่อยหลัง
ของค่อยจะเป็นเอง
ก็อย่าไว้กันเลย
อิ่มมาแป้งนะ
มันกินน้อยเลยเนาะ
แล้วความโอนนะ
เอาแค่มันกินน้อย
ผมยาแล้วแป้งอ่ะ
ก็จะยากให้
ก็ดูเคยยากแล้วไม่ถึงคัก
ไปยี่มาค่อยนะ
เขาก็แดงเลยนะ ตายครับ ว่าเขาอุ่นเลยเราได้
ว่าไม่ได้ดีค่ะ
ยกมือแม่เจอ ยกกระจกมาแล้วก็ ก็ได้กินข้าวกระแดง
จากพ่อฮะเรื่องแข็ง
กินได้ก็กินก็ดี
อยู่พุ่นน่ะมีแม่นมีแม่นบอกข้าวธรรมดา
อาหารดีเข้าบ่พอ ไม่แรงกินไม่
เนี่ยทุกคน
ก็เป็นอย่างนี้
แม่โกนเจ้าปิ้นแล้วบอก
อันได้กินอันแซ่บแกงนางต่อผัดข้าวผัดมืดกินข้าวกระแดงแต่คืนนี้ข้าวเย็นนะนี่เป็นเรื่องพ่อนข้าวเย็นนี่ปั้นได้อยู่บ่ปั้นไม่ได้ เบิ่งด้วยนากินข้าวเย็นเป็นอะไร
เรียบอยู่
แซ่บอยู่
ได้
มีแม่นบ่อันครบแฮวครบแฮวเชียวนะ
มัน
จีมันเป็นเรื่องหัวหน้าได้กินข้าวเย็นอยู่บ่
บุคักมาเลยแล้วกินข้าวเย็นมันนอนไก่เม่
แกงนางต่อพี่น้องเขาผู้ชายเขายามันยังก็ซุ่มเฮา
เขากินลาย
แกงนางต่อเชื่อพี่เพิ่นเชื่อใครมันให้ใครมันให้นะได้น้อยนึงแล้วก็ พอดีเฮาอัน ได้ต่อแล้วก็เฮาก็เลยย่าอันต่อยไข่มันให้พอเดี๋ยวมา เอานางต่อนี่มาแกงพี่น้อง เป็นเลือแป้ง
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดเลย ยาตำรางหมูอีกแล้วคัดท้ายหมูสแป้งเพิ่นกินซาพี่น้องเอ้ยกินมีท่านหมูเพราะว่าน้อยก็หมูกินช้าก็หมู
แม่นบอกกินช้าแม่นกินหลาย
กินหลายบ่แม่เพิ่งตอม เฮากินมื้อนี้อาหารมื้อนี้ก็พี่น้อง ตั้งแต่มาป่านี่ก็บ่เคยได้กินอาหารแบบนี้จักเทื่อ บ่เคยได้กินนางต่อพี่น้อง พอเดี๋ยวอันไปหามื้อนี้ก็ถือว่าหมานได้นางต่อแน่ ได้ไข่ไก่แน่ แต่ไข่ไก่ป่าเขาบ่เฮากินนำซ้ำเนาะแป้ง จักไปอยู่ซิเลอ เขาบ่เฮากินนำซ้ำไข่ไก่ป่ากะ
เขาเป็นผู้เห็นแต่เขาไม่ให้กินนะ
เออ เฮาเป็นผู้เห็นแต่ไม่ได้กิน เฮาก็ได้มากินนางต่อนี่นะ หมดเฉยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะเฮาก็กินข้าวอิ่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปเฮาก็จะได้จบเพียงนี้เถอะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอขอบมกขอบเจอผู้ติดตามและรับชมเด้อ นี่เจ้าแป้งเพิ่นก็อัดติบข้าวแล้ว อิ่มแล้วบ่